Welcome back Charlie Auto Scop วันนี้เราจะพามารีวิวเจาะลึก Honda HR-V 2026 รถ SUV รุ่นยอดนิยมที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น โดยในรุ่นปี 2026 นี้ Honda ได้ปรับปรุงเส้นสายภายนอกให้ดูสปอร์ตทันสมัยกว่าเดิม ไฟหน้า LED ดีไซน์คมกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ใหม่และชุดกันชนที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง แต่ยังคงเป็น SUV ที่ขับง่ายและคล่องตัวในเมืองเหมือนเดิม ล้ออัลลอยใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Honda HR-V 2026 มีการอัปเกรดวัสดุให้ดูหรูหราขึ้น แผงคอนโซลดีไซน์เรียบหรูตามสไตล์ Honda จอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ที่ใช้งานง่ายเบาะนั่งนุ่มสบายรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล พื้นที่ด้านหลังและพื้นที่เก็บสัมภาระยังคงเป็นจุดเด่น ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกโปร่งสบาย ใช้งานได้จริง และเหมาะสำหรับครอบครัวระบบความปลอดภัย Honda Sensing รุ่นใหม่มาพร้อมฟังก์ชันช่วยขับขี่ครบชุด เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist และระบบเตือนการชนช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Honda HR-V 2026 ใช้เครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดพร้อมพละกำลังที่ตอบสนองดีในทุกช่วงความเร็ว ช่วงล่างปรับเซตมาให้รองรับการขับขี่แบบมั่นคง เข้าโค้งดีและเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น เหมาะทั้งการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการเดินทางไกลที่ต้องการความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ส่วนเรื่องราคา Honda HR-V 2026 ยังคงจัดว่าเป็น SUV ที่คุ้มค่าเพราะให้ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีครบสมรรถนะดีประหยัดน้ำมันและความสบายในการใช้งานจริงทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถครอบครัวหรือรถสำหรับเดินทางประจำวัน ในภาพรวม Honda HR-V 2026 คือ SUV ที่สมดุลครบทุกด้านทั้งสวยฟีเจอร์ครบขับดีและราคาเข้าถึงง่าย